วิธีเชื่อมต่อ Xiaomi Hub นะครับเข้ากับ Apple Homekit นะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องติดตั้งตัว Hub ตัวนี้นะครับ เข้าไปยังแอปของ Mi Home ก่อน นะครับ ขั้นตอนการ ติดตั้งนะครับ ก็หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะครับ ก็ให้ทำการรีเซ็ต ตัว Mi Hub ก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้นะฮะ จะเป็นจำนวน 10 ครั้ง ติดต่อกันนะครับ สังเกตไฟ จะดับไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่ก็จะมีไฟสีตัวส้มๆขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะมีเสียง ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้คือจะพร้อม แล้วนะครับ ที่จะติดตั้ง อย่างนั้นเราก็เข้าแอป Mi Home นะครับ ไปยังแอป Mi Home กดบวก นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวแอปสามารถค้นพบตัว Mi Hub ได้นะครับ แล้วก็เลือกจับคู่เลย นะครับ แล้วก็ดูว่าจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวไหนนะครับ ถ้าเกิดว่า แน่ชัดแล้วว่าเป็นตัวไหนเราก็กดถัดไปได้เลย นะครับ งั้นเขาก็บอกนะครับว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อกัน นะครับ รอสักครู่ นะฮะ โอเค เสร็จสิ้นแล้วนะครับ กด ก็เลือกตำแหน่งนะครับ ที่ตั้งของตัวฮับ หรือจะสร้างเป็นห้องใหม่ก็ได้นะครับ นี่ผมขอเลือกที่มีอยู่แล้วนะครับ กดถัดไป ตั้งชื่อนะครับ นี้ก็เราจะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยน ก็ได้นะครับ อันนี้ขออนุญาตเพิ่มคำว่า Hub Gateway เข้าไปนะฮะ กดดันแล้วก็ ถัดไป เสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ ยอมรับ ก็ย้อนกลับไปดู นะก็จะมีตัว Hub Gateway ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ เราก็ไปเพิ่มตัว Hub เข้ายังตัว แอปบ้านนะครับ หรือว่า HomeKit นะครับ กดเข้าแอปบ้าน กด บวกแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ นะครับงั้นเขาก็จะให้สแกน QR code แล้วก็สแกน QR code ที่อยู่ด้านใต้นี้นะฮะ โอเค ก็กดเพิ่มไปยัง HomeKit เพิ่มไปยัง Home นะครับ บอกว่ากำลังเชื่อมต่อกับ Bridge นะครับ ก็เลือกว่า จะวางตำแหน่งไหนก็เลือกเป็นห้องนั่งเล่นนะครับตะกี้ตั้งให้ตรงกับตัวของแอป Mi Home อันนี้จะตั้งตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ แล้วแต่ กดระบุ ก็ดำเนินการต่อ นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนชื่อหรือไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ เป็นชื่อของ Hub นะครับ กดระบุ แล้วก็ดำเนินการต่อ ก็อันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ กดเสร็จสิ้น ทีนี้จะเห็นว่าตัว Hub เนี่ยไม่ได้โชว์อยู่ด้านหน้าของแอปนะฮะ ตัว Hub เนี่ยเราจะดูได้ยังไงนะครับ ให้เราคลิกที่ ตรงจุด 3 จุดด้านบนขวานะครับ การตั้งค่าบ้าน นะครับ แล้วก็ไปดูตรงศูนย์กลางอุปกรณ์บ้านและ Bridge ตรงนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีตัว Hub โชว์ขึ้นมานะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม ตัวอุปกรณ์เซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไปนะครับในแอป Mi Home ทีนี้ในตัวของ HomeKit เองเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว Hub ตัวนี้นะฮะเชื่อมต่ออยู่มีเซ็นเซอร์อะไรบ้างนะครับเขาจะบอกในหน้านี้นะครับ แต่เขาจะไม่ไปบอกในส่วนของจะไม่มีโชว์ ในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะครับสำหรับของ Xiaomi นะครับ แต่ถ้าเป็นของ Aqara เนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งได้ว่า นะฮะเข้าไปดูของ Aqara นิดนึง นะฮะนี่จะเป็นของ Aqara นะครับ M2 เนี่ย Aqara เขาจะมีสามารถเลือกเปิดปิดได้ว่าเพิ่มไปยังมุมมองบ้านหรือเปล่านะครับ หรือว่ารวมในรายการโปรดไหมนะครับ แต่ส่วนของ Xiaomi นะครับเขาจะมีแค่นี้นะฮะไม่สามารถตั้งค่าเพิ่มได้ แต่เมื่อไหร่ที่เรา add ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไปในแอป Mi Home นะครับ มันก็จะถูกลิงก์มาตรงในส่วนของ HomeKit หรือว่าแอปบ้านอัตโนมัตินะครับ สำหรับการสั่งงานนั้นนะฮะ การสั่งงานผ่าน HomeKit นะครับ หรือว่าผ่าน Siri เนี่ย เราจำเป็นจะต้องมี HomePod หรือว่า Apple TV นะครับไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถที่จะตั้ง Automation ได้นะครับ อย่างเงี้ยลองกดดูการทำงานอัตโนมัติตรงนี้นะฮะเขาก็จะบอกว่าจะต้องมี 2 อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ จะเป็น Apple TV รุ่น 4 ขึ้นไป หรือว่าจะเป็น HomePod ก็ได้นะครับ ถึงจะสร้างระบบ Automation ผ่าน HomeKit ได้นะครับ แต่ยังไงก็สามารถสั่งงานผ่านตัว Mi Home ได้ปกตินะครับ ยกเว้นHomeKit ที่จะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มแค่นั้นเอง นะครับ ก็อันนี้คือวิธีการติดตั้งนะครับ Mi Home Hub นะครับ เข้ามายังตัวของ Apple HomeKit นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ